ไปดูการอัดสบู่ให้เป็นก้อนรูปทรงโค้งมนสวยงามกันครับ พออัดแล้วสบู่ดูดีดูน่าถูน่าใช้กว่าเดิมเยอะเลย นี่ไม่ใช่สติกเกอร์ธรรมดาธรรมดานะครับ เพราะว่ามันมีไฟด้วย จะล้ำไปไหน ล้ำทั้งสติกเกอร์ ล้ำทั้งแมงกะไซเลย อันนี้ผมรู้จักมันเป็นราวแขวนแบบแขนเกี่ยวครับ ส่วนใหญ่จะพบเห็นได้ตามร้านขายเสื้อผ้า ผมไม่แน่ใจว่ามันทำมาจากเหล็กชุบโครเมียมหรือเปล่านะ ไปดูเครื่องจักรทำกางเกงในชายกันครับ ร้อยโซ่ ถุยน้ำมันลอสโซ่ มันคล้ายขนมทองม้วนเลย แต่อันนี้ไม่ได้ม้วนใช้พับเอา ต้องเรียกว่าขนมทองพับหรือเปล่า เฮ้ นี่คือของเล่นหุ่นยนต์บินได้ มีเซ็นเซอร์ข้างใต้ เอาไว้กันไม่ให้มันร่วงลงพื้นละมั้ง รุ่นนี้ไม่มีรีโมทบังคับนะครับ ว่าแต่ทำไมต้องทำใบพัดให้มันสูงไม่เท่ากันด้วยนะ ที่เขากำลังจัดเรียงอยู่นั้น มันคือไม้อะไรหว่า และเอาไว้ใช้ทำอะไรครับ จะว่าเป็นจุกคล็อกก็คงไม่ใช่มั้ง บรรจุลงถุงสวยงาม พร้อมกับซีลปิดปากถุงเสร็จสรรพ จะเป็นเช่นไรเมื่อเอาใบเจียมาปะทะกับใบเจีย โอ้ my god ใบเจียต่างขัดใบเจียซึ่งกันและกัน จนสลายกลายเป็นฝุ่นผง เหลือแค่เนี้ย เขากำลังตัดแต่งต้นไม้เป็นรูปข้าวหลามตัดนะครับ แต่ถ้าเป็นข้าวเหนียวตัดจะเป็นขนมไทยชนิดหนึ่ง ซึ่งทำมาจากข้าวเหนียวกับกะทิเป็นหลัก แม่พูดแล้วก็หิวเลย น่าจะเป็นการเอานุ่นออกจากเสื้อกันหนาวที่ไม่ใช้แล้วหรือเปล่าครับ จะเอานุ่นไปใช้ทำเสื้อกันหนาวตัวใหม่หรือยังไงมิอาจทราบได้ เจ๊แกกลับด้านถุงมือ คือไวแท้เหลา หรือว่าที่เจ๊แกทำได้ไวเพราะว่ามีคนยืนคุมอยู่ เอาเทคนิคการหั่นแคนตาลูปมาฝากกันครับ คุณผู้ชมทราบไหมครับว่าทำไมถึงเรียกผลไม้นี้ว่าแคนตาลูป นั่นเป็นเพราะว่าถ้าเรียกแคนตาซินจะเป็นยาลดกรด จะบ้าเหรอนั่นมันแอนตาซิน What นั่นเขาปูอะไรครับหน้า ปูยังกระปูพรมปูสาดเอ้ย ปูเสื่อเนี่ยคล้ายพวกลำข้าวเลยแฮะ แม่ มีเครื่องกลึงไม้แบบนี้นี่มันสะดวกสบายจริงๆ ให้ดิ้นตายเถอะ ถ้าต้องใช้คนในการแกะสลักไม้ให้ออกมามีรูปทรงแบบนี้ น่าจะใช้เวลาเป็นวันอ่ะผมว่า อะไรวะหน้า ปูเหรอ มองแวบแรกนึกว่าน้ำตาลทรายแดง อุ้ยขนลุก มันคืออะไรไม่รู้ แต่ดูแล้วผมนึกถึงแจ่วปลาร้าเลย แม่พูดแล้วก็เปรี้ยวปาก ซีด เป็นการใส่ตาไก่เข้าไปที่รูซองกันน้ำนะครับ เพื่อให้มันดูสวยงามขึ้น เป็นการแซะไม้ที่บอกได้คำเดียวเลยว่า มันพะยะค่ะ จีเนียสมากๆ เอาสว่านมาหมุนแผ่นไม้เพื่อพันท่อหดทำให้ตัดแบ่งท่อหดเป็นเส้นๆ ได้ง่ายขึ้น ใครสงสัยว่าท่อหดคืออะไรก็ไป search ดูนะ ว้าว กลิ้งเก็บขนสัตว์ได้ดีเฟร่อหน้าตำมากไม่เปลืองเทปกาวลูกกลิ้ง อะไรมันจะควิกหลีอีหลีปานนั่น แป้งนี่กระเด็นปิ้วปิ้วปิ้วยังกระปลอกกระสุนปืนกล บิดข้อมือเหมือนข้อมือจะหลุดเสียให้ได้ ที่เห็นอยู่นี้ไม่ได้พ่นสีลงไปนะครับ แต่เขาใช้เลเซอร์ขจัดคราบดำจนหายเกลี้ยงเหมือนใหม่เลย อะไรเอ่ย ยิ่งปั่นก็ยิ่งใหญ่ เฉลยก็แก้วนี่ไง เห็นไหมยิ่งปั่นมันก็ยิ่งบานออก ยิ่งขยายใหญ่ขึ้น เอ้า นึกว่าจะทำให้เป็นวงกลมซะอีกปะโถ ไอแผ่นแดงๆนั่นน่าจะเป็นยางที่เอาไปติดที่ถุงมือเพื่อทำเป็นถุงมือกันลื่นนะครับ แต่แผ่นที่เป็นรูปร่างเหมือนบูมแมลงไม่เห็นเอาไปใช้เลย คงไม่ใช่การลับมีดแน่ๆแบบนี้ อ๋อ เป็นการใช้เลเซอร์ตัดส่วนที่แหว่งออกนี่เอง ต้องเอาไปลับให้คมอีกใช่ไหม นี่มันคือโคตรพ่อโคตรแม่เครื่องห่อพลาสติกชัดๆ ใหญ่เวอร์วังอลังเป็นบ้าเป็นหลัง เห็นแล้วนึกถึงเครื่อง CT สแกนเลย จะห่ออะไรก็ห่อไป ขอแค่อย่าห่อเหี่ยวก็พอ ไอเดียดีจัง เอาถังน้ำมันมาทำเป็นตู้เก็บเครื่องมือช่าง ทำไมมันดูดีจัง ยังกับผลิตภัณฑ์ที่บริษัททำขายเนี่ย ทำเองหรือซื้อมาเนี่ย โอ้ my god แค่ใส่แผ่นไม้เข้าไป มันก็ออกมาเป็นไม้พลองเลยอะมันจะสะดวกเกินไปแล้วนะ ทำไม้พลองได้ทีละ5อันเนี่ยโห มันอัดดินออกมาเป็นรูปทรง เอ้า ไปโยนอย่างนั้น มันก็บิดเบี้ยวหมดนะสิครับ ถ้าอย่างนั้นจะทำเป็นรูปทรงแบบนี้ทำไม อ่านว่าอะไรเนี่ยซิโทรเอ็นเหรอ เดี๋ยวนะนั่นมันมือถือนี่นา เล่นเอามือถือมาตอกแทนสิ่วเลยหรือไงครับเนี่ย โหดจริง What the fuck อันนี้กำลังปอกผิวท่อโลหะหรือเปล่าครับ ดูมันปอกง่ายๆ ยังกับปอกกล้วยก็ไม่ปาน นวัตกรรมไม้ตีแมลงวันแบบยืดหดได้ ช่วยเพิ่มระยะในการทำ damage ได้สูงขึ้น ได้ไกลขึ้น แถมยังหดเก็บได้สะดวกในการพกพา อ๋อ เป็นการใส่ rivet เข้าไปเพื่อยึดชิ้นส่วน2ชิ้นเข้าด้วยกันนะครับ rivet จะมีลักษณะคล้ายกับหมุดหรือตะปู โอ้ยยาปากกาทะลุมือถือเลยทำได้ยังไงอะซัมเมอร์ไหร่ล่ะ มันเป็นแม่เหล็กต่างหาก อี เป็นการใช้เครื่องเจียหรือที่เรียกว่าลูกหมูนะครับ ในการตัดไม้ให้มันเป็นปลายจั่ว พี่เขาตัดชิวๆแต่ผมดูแล้วเสียวๆ ไปชมส่วนหนึ่งของโรงงานผลิตหม้อหุงข้าวกันครับ อย่างนี้ก็แสดงว่าข้าวต้องไปคุยกับคนอื่นแน่ๆเลยอะหม้อก็เลยหุงนั่นมันหึงหม้อดีไซน์กิ๊บเก๋เฟอร์ ไวชิปจ้องไปจ้องมาก็ตาลายเหมือนกันนะนี่ มันเป็นโรงงานผลิตอะไรวะมีการบรรจุใส่ขวดด้วย เห็นแต่ขวดเปล่าอะ จากแป้งที่เป็นเส้นๆแท่งๆเรียบๆนะครับ พอเอามาถักเปียแบบนี้แล้ว มันดูดีดูมีราคาขึ้นมาทันทีเลย เนอะ น่าจะเป็นขั้นตอนการลำเลียงสบู่ไปบรรจุลงห่อนะครับ สบู่รูปทรงคล้ายๆสบู่เดตตอลเลย เจ๊แกมือไวๆถึงไม่เร่งความเร็วคลิปก็ไวอยู่ดี มือนี่เป็นระวิงเชีย ไปดูการสตาร์ฟเกลียวรูบนแผ่นเหล็กกันครับ เป็นการดัดลวดที่เล็กและไวมาก ดัดลวดเป็นห่วงสองด้าน ว่าแต่มันเอาไว้ใช้ทำอะไรครับเนี่ย คงจะเอาไปร้อยกับอะไรสักอย่าง ว้าว ปิดกระจกลงมายังกับประตูเหล็กม้วนแน่ เฮ้ยเดี๋ยวนะ ทำไมมันใสจังเลยอะใสเหมือนไม่มีอะไรกั้นอยู่เลย แต่ด้านบนยังพอเห็นอยู่ เพราะมันมีเงาสะท้อน ใส่แหวนน่าจะเป็นทองแดงนะ เข้าไปที่โลหะอะไรไม่รู้ เพราะดูไม่ออกก็เลยบอกไม่ถูก ใครดูออกก็มาบอกกันบ้างเด้อ ที่ชาร์จแบตมือถือจากโซลาร์เซลล์เขาน่าจะซื้อเป็นชุด kit นะครับ มาประกอบเอา ชาร์จได้จริงไม่ติงนัง แต่คงไม่ไวเท่าเสียบไฟชาร์จปกติ ไปดูเขาติดสติกเกอร์ทำป้าย stop กันครับ คุณผู้ชมรู้จักคำว่า stop ใช่ไหม stop ก็ที่เป็นกระท่อมหลังเล็กๆไง เฮ้นั่นมันกระต๊อบ จังหวะนี้ต้องมียิ้มมุมปากกันบ้างแล้วล่ะ นี่คือแปรงสีฟันที่สามารถหมุนหัวแปรงได้ เพื่อให้สะดวกในการแปรงลิ้นนั่นเอง ใน Shopee ไม่เห็นมีขายเลยอะต้อง search คำว่าอะไรครับเนี่ย อยากได้อะ แม่เจ้า มันคือโดรนพ่นยาใช่ไหมครับพ่นได้แรงแรงดูเหมือนแท้งบรรจุยามันเล็กนะ แต่ทำไมฉีดพ่นได้เยอะจัง อันนี้เขาเรียกว่าลูกข่างใจโลนะครับ แต่ถ้าเป็นลูกข่างใจร้ายแสดงว่าลูกข่างนิสัยไม่ดี ไม่มีน้ำใจ ไม่น่าคบหา เห็นแก่ตัวพอได้แล้วมั้ง นี่มัน เอาแถวบนตัวหนึ่งครับ ถุยไม่ได้ขายปลาหมึกบดไอ้บ้า เป็นการเอากระดาษไปปั๊มให้บุ๋มเป็นลาย โดยใช้ลูกกลิ้งปั๊มที่เหมือนเครื่องบดปลาหมึก แค่ดูเขาเอาเก้าอี้ไปจุ่มในน้ำยาเคลือบไม้ ก็ทำให้ ฟินได้ ต่อขาขึ้นไปแบบนี้สะดวกกว่าใช้บันไดปีนขึ้นไปเยอะเลย เวลาจะเคลื่อนย้ายตำแหน่งก็ไม่ต้องลงบันไดก่อน เพื่อยกบันไดย้าย เดินไปได้เลย เคลื่อนย้ายได้อย่างอิสระ ไปดูการผลิตลูกขนไก่กันครับ โดยการเอาขนเป็ดปักเข้าไปที่หัวลูกแบตทีละขนทีละขน โดยส่วนใหญ่แล้วจะใช้ประมาณ 14-16 ขนต่อลูก เชื่อไหมถ้าเอาไปให้ใครดูนะครับ แล้วไม่ได้บอกว่าเอาไปซักมานะ เขาต้องเชื่อว่าก่อนซักกับหลังซักเนี่ย มันเป็นคนละผืนกันแน่ๆเลย บ้าไปแล้ว บ้า ไม่แน่ใจว่าเป็นรถแมคโครบังคับหรือเปล่านะครับ แต่มันสามารถตักลูกบอลไฟใส่เข้าไปด้านหลัง แล้วให้กลิ้งออกมาด้านหน้าได้ด้วย เข้าใจคิด กระจกเข้าเครื่องบดไปนิดเดียว ก็แตกละเอียดยิบแล้วอะ เปรียบวัตถุใสที่เห็นอยู่นี้ เป็นเลนส์แบบต่างๆนะครับ เช่นเลนส์นูนเลนส์เว้า ให้สังเกตการหักเหทิศทางของแสงเลเซอร์ที่เกิดขึ้น ที่เห็นอยู่นี้เรียกว่า Life Raft นะครับ เป็นแพชูชีพที่อยู่ในกล่องรูปทรงแคปซูลนะครับ ใช้เวลาเรือล่มนะครับ เหมือนเต็นท์เลยเนาะ วัสดุที่ใช้มุงหลังคานี้มันคือเมทัลชีทหรือเปล่าครับ ที่ผมสงสัยก็เพราะว่าแผ่นเมทัลชีทที่ผมเคยเห็นมันจะดูบางกว่านี้นะ อันนี้มาดูหนาๆหรือผมคิดไปเองฟะ โอ้โห ไม่ใช่แค่ตัดได้ไวนะครับ แต่เขาตัดได้แม่นด้วย ระยะห่างระหว่างรอยตัดดูเท่าๆกันหมดเลย Impossible ไปชมการพ่นสีฝากระโปรงรถ ที่ใครได้เห็นไปต้องบอกว่า เงาเป็นบ้าเป็นหลัง เงาจัดๆเงาแบบตะโกน เงาจนกระจกเงายังต้องร้องขอชีวิต ไอเกซิมิตา ค่อยๆม้วนผ้าให้แป้งหลุดออกมา ไม่ต้องไปจับแป้งให้มือพอง อะไรกันเนี่ย ยิ่งพยายามมองให้ออกมากเท่าไหร่ มันก็ยิ่งงวยงง ยิ่งพิศวงมากเท่านั้น น่าจะเป็นการประกอบประทัดแบบจุดแล้วบินได้นะครับ เสียดายจังไม่ได้เห็นตอนที่เขาจุด เพราะเขาไม่ได้จุดให้ดู อยากรู้จริงๆว่ามันจะบินอีท่าไหน เอาคลิปล้มโดมิโนมาทำเป็นภาพย้อนกลับแบบนี้ มันก็ดูเจ๋งไปอีกแบบแฮะ เนอะ ลักษณะแบบนี้น่าจะเป็นการผลิตหม้อแปลงนะครับ มันเป็นเครื่องดัดพวกท่อเหล็กเหล็กกล่องนะครับ ให้เป็นวงกลมน่ะ นี่ไงพี่แกกำลังดัดให้ดู เชรด Awesome guy ไม่เคยเห็นลีลาการเล่นเคนดามะที่มันฟรีสไตล์และ advance ขนาดนี้มาก่อนเลย แค่เล่นแบบปกติยังยากเลย ไปดูเขา paint สีแก้วเป็นรูปแมวเหมียวกันครับ ผมเพิ่งสังเกตแฮะว่าไอ้ตรงหูจับแก้วมันคือหางแมวใช่ไหม มีหัวแล้วก็มาหางเลยเหรอ อุ๊บมายังไงวะน่าแย่งได้ไม่พอ แม่มชุดลงอีกเกินไป ของเล่นหนอนน้อยเป่าแซกชนแล้วเปลี่ยนทิศว่าแต่มันใช่หนอนน้อยจริงปะเนี่ยทำไมมันดีดจัง ถ้าหนอนน้อยจริงมันต้องเบลอเบลอไม่กระปี้กระเป๋าสิแฮ่นั่นมันหนอนน้อย มันคือสายไฟเหรอ หรือสายยางหรือสายอะไรสีอย่างแปรด อันนี้เขาเรียกว่ากางกล่องนะครับ แต่ถ้าเป็นกางเกงมันจะเป็นเครื่องนุ่งห่มอย่างหนึ่ง ไอ้ลูกกลมๆที่ใส่ลงไปในแก้ว น่าจะมีไว้ไม่ให้ต้นไม้มันเอียงหรือมันล้มเฉยๆนะครับ เป็นของประดับอย่างหนึ่งอะดูเก๋กว่าใส่แจกันอีก ดูเขาปาดอะไรไม่รู้ แต่โตก็ฟินได้ นี่มันคือยางรัดผมนี่นา มองแวบแรกนึกว่าเป็นสายไฟซะอีก ต้องมีคนคิดแบบนี้บ้างแหละ ส่วนผมนั้นเป็นคนพุทธ ที่เห็นอยู่นี้เป็นการสานเข่งนะครับ แต่ถ้าเป็นสานไคฟงจะมีเปาปุ้นจิ้นอยู่อ๋อแล้วก็มีจันเจ้าหวังเฉาหมาฮั่นด้วย นี่คือของเล่นไม้ที่ทำให้ลูกน้อยของคุณตกหมึกได้ง่ายๆ โดยที่ไม่ต้องไปล่องทะเล แล้วก็ตกหนอนได้ด้วยนะ ให้ตายเถอะรถของเล่นอะไรไหลลงมาเป็นน้ำเลยอะชอบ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  ไม่ต้องไปก้มเก็บให้ปวดหลังปวดเอว เพราะเรามีอุปกรณ์ช่วยเก็บลูกเทนนิส เฮ้ย บ้านะ ทุบปุ๊บหายปั๊บเลย มันหายไปใสวะ งงนิดหน่อยแต่ไม่เข้าใจมากๆ น่าจะเป็นปุ่มหมุนเครื่องซักผ้านะครับ สังเกตจากที่มีการยิงกาวซิลิโคนกันรั่วซึมรอบๆปุ่มหมุน พูดขนาดนี้ถ้าไม่ใช่เครื่องซักผ้านี่น่าแหกเลยนะ สิ่งที่เขากำลังคีบออกจากนมผึ้งน่าจะเป็นตัวอ่อนของผึ้งหรือเปล่า มันแอบคล้ายลูกเดือยแฮะ มันดูคล้ายๆยางมะตอยนะครับ แต่คิดว่าไม่น่าใช่ เพราะถ้าเขาไปโดนยางมะตอยแบบนั้น มันต้องมีรอยฟกช้ำแล้วล่ะ จะบ้าหรือไร ยางมะตอยไม่ใช่ยางมะตอย เอาไปก่อน พอเอาแป้งสีแบบนี้มาตัดเป็นเส้นแล้ว ผมนึกถึงเส้นลอดช่องเลยแฮะ สีมันใช่ ไปดูการทำถ้วยรสนมชมพูจะเอิ้งกูพากอะไรวะเนี่ย ขอโทษนะครับ พอดีเบอร์เบอร์นอนไม่เต็มที่ เพราะว่าที่นอนมันใหญ่ แฮะ Holy moly อย่างกับก้อนโอเอซิสมันกำลังค่อยๆ จมลงไปอย่างนั้นเลย ทั้งๆที่มันกำลังถูกขัดจนเนื้อมันค่อยๆ สลายหายไปต่างหาก โอ้ ช่างเป็นหุ่นแกะสลักไม้ที่ วิเศษเลอเลิศ วิสมาลา แวดแลดสแมนแตนสุดๆ เห็นไม่ค่อยชัดเลยแฮะ โอเคขอบคุณครับ อุตส่าห์เอามาให้ดูใกล้ๆ ว่าแต่นี่มันแม่นแว้นบอกครับ ขนาดเอามาให้ดูใกล้ๆ แล้วก็ยังไม่มั่นใจเลย สิ่งที่เขาเอามานวดหน้ามาร์กหน้าเนี่ย น่าจะเป็นเจลว่านหางจระเข้ที่ขูดออกมาใหม่ๆเลยหรือเปล่า สีสันมันดูคล้ายกาแฟชะมัด แต่คิดว่าไม่ใช่กาแฟ เพราะอะไรรู้ไหม ก็เพราะว่าถ้าเป็นกาแฟ เขาคงไม่เอาถังมารองแบบนี้ละมั้ง ขบวนเป็ดแว้นมาแล้วจ้า นี่ก็เอามาซะหลายคันเกิน ไม่นึกถึงคนพากย์เลยว่าจะพากย์ยังไงต่อหยอกๆ เป็นการเอาต้นกล้าผักลงแปลงเพาะปลูกใช่ไหมครับ หลุมมันดูกระจุ๋มกระจิ๋มชะมัด ว้าตัดพลาสติกส่วนเกินทั้งด้านในด้านนอกออกในคราเดียวกัน หุย ด้านในของไอ้ท่อเนี้ยมันดูน่ากลัวชิบเป๋ง มองแวบแรกเหมือนมีใบมีดนับร้อยอยู่ข้างในอ่ะ เอาไว้ใช้ทำอะไรอยากรู้จริงๆให้ดิ้นตายเถอะ ว้าวซ่า เป็นการเทสีลงไปผสมกับเรซินใสเหรอ หรือว่าที่กำลังเทอยู่ก็คือเรซินแต่สีแจ่มจริง เดี๋ยวผมอ่านให้ฟังเชี่ยชางช่างฉองช่วยแฉชมชัยชมเฉภาษาจีนบ้าอะไรมีแต่ชอช้าง มันคือผงถ่านอัดแท่งหรือเปล่านี่ มันคืออมยิ้มรูปไข่ต้มงั้นหรือ ไหนขอดูข้างในหน่อยซิป๊าดนี่ขายแท่งเรืองแสงแถมอมยิ้มชัดๆ ลักษณะกล่องเป็นทรงยาวแบบนี้ น่าจะเอาไว้บรรจุพวกสายชาร์จหรือเปล่า เดี๋ยวนะ <laughs> เพิ่งเห็นว่ากำลังบรรจุปากกาเคมีปะโท อยากได้พริกเม็ดใหญ่ปานไหนไม่มีปัญหา ก็แค่เอาพริกเม็ดเล็กมาสูบลมเข้าไปโดยใช้ไซริงฉีดยา จะเอาเม็ดใหญ่แค่ไหนก็สูบเข้าไป ถุยหาทำมาก ไปดูพวกเขาพับเสื้อใส่ถุงขายกันครับ มีการเอากระดาษแข็งมารองไว้ข้างในด้วยนะครับ เพื่อรักษาทรงของเสื้อในถุง เอ้า เอาออกเฉย มันเป็นเครื่องม้วนผมที่ น่ารักชะมัดญาติเลย สเปค คือถ้าไม่ได้เอาไม้เนี่ยไปถูพื้นด้วย มันก็เข้าใจได้อยู่ แต่ถ้าใช้ทั้งถูพื้นใช้ทั้งล้างจานด้วย ผมว่ามันบ่แม่นแล้วตี้ ขอให้ใช้แค่ล้างจานอย่างเดียวนะ เจะไม้อะไรเนี่ย ยอมงอแต่ไม่ยอมหัก อันนี้ผมงงจริงๆว่าทำไปทำไม มันงอได้แหละ แต่มันก็กลับมาตรงเหมือนเดิม ทำให้ไม้มันอ่อนขึ้นเหรอ ดูเหมือนมันจะเป็นไส้อะไรสักอย่างนะครับ อาจจะเป็นไส้วาซีบอทิมกันหรือเปล่า ไส้ว่าจะมีกันและกัน เจ๊แกเป็นนักปอกเปลือกแอปเปิลมือหนึ่งนะครับ เห็นปะ มือหนึ่งปอก ส่วนอีกมือหนึ่งหมุน คิดซะว่าผมไม่เคยเล่นมุกอะไรแบบนี้แล้วกันนะ แม่ก็ว่าอยู่ว่าขวดหายไปไหน อยู่นี่นี่เอง ทำไมขวดมาน้อยจัง แบบนี้ก็ดีแฮะ ทำเป็นแม่พิมพ์รูปต้นไผ่ขึ้นมา เอามาทาบบนผนัง แล้วปาดสีให้ทั่ว พอเสร็จแล้วก็เอาแม่พิมพ์ออก ก็จะได้รูปต้นไผ่สุดไฉไล อะไรครับเนี่ย ใช่แป้งหรือเปล่า ผิวด้านบนมันเงาเงานะ ถ้าเป็นแป้งไม่น่าจะเยอะมันแข็งได้ด้วย ยังกระตังเมกรอบ เปลี่ยนโต๊ะคอมที่ดูราบเรียบ ให้ดูมีชีวิตชีวา มีสีสันขึ้น ด้วยไฟ RGB ปิ้ง เอายังเหรอ ปิ้ง Amazing มันเป็นเครื่องถัก knitting ถักผ้านะครับ เสียดายสะบัดไม่ได้เห็นชิ้นงานที่ถักเสร็จแล้ว เนอะ ยังไม่ชัวร์ว่ามันใช่แป้งหรือเปล่านะ มีการเอาที่ผ่าแอปเปิลมากดลงไปด้วยแฮะ มันแบนและบานออกเป็นรูปดอกไม้เลยอะดูไปดูมามันคล้ายจานสีอันเล็กๆเลย มันเอาไปใช้ทำอะไรไม่รู้นะครับ แต่ดูเพลิน ออโตเค เนื้อหมูสามชั้นถูกปืนฉีดน้ำแรงดันสูง ฉีดน้ำตัดขาดได้อย่างง่ายดายราวกับใช้มีดอิโต้คมๆตัดก็มิปาน น่าจะเป็นการเอาลวดทองแดงนะครับ มาพันที่คันเบ็ดตกปลานะ แต่ไม่รู้ว่าพันเพื่ออะไรนะ ใครมีความรู้ด้านนี้ก็มาแบ่งกันบ้างเด้อ ล้ำขนาด ไอห้องนี้มันสามารถเปลี่ยนแถวเก้าอี้ด้านหน้าประมาณ 3-4 แถว ให้กลายเป็นพื้นที่โล่งได้ด้วย โดยการพับเก้าอี้เก็บลงไป นี่มันคือจระบีใช่ไหมนี่ ทำไมสีมันเหมือนพวกดินขี้เลนเลย ถึงแม้มันจะดูไม่ค่อยน่าอภิรมย์เท่าไหร่ แต่พอใช้แล้วมันอภิลื่นสุดๆไปเลย เฮ็ดอย่างนอพอใหญ่ เหมือนเขาลากตาข่ายไปตามดินโคลน เพื่อหาอะไรสักอย่างอะหาหอยอะเปล่า มันคือหัวพ่นไฟ3หัว แบบต่อใช้กับแก๊สกระป๋องเหรอครับ แถมแต่ละหัวมีขนาดไม่เท่ากันด้วย ยิ่งดูเขาใช้ก็ยิ่งงงชิบเป๋ง ไม่ไม่ อย่านะ อย่าตัด ไม่ นอกจากจะไม่ฟินแล้วยังรู้สึกเสียดายของอีกด้วย พอเอาวุ้นมาใส่ใน อันนี้มันน่าจะเป็นที่คั้นน้ำผลไม้หรือเปล่า เออนั่นแหละ พอเอาวุ้นมาใส่แล้วกดอัดเข้าไป วุ้นมันปริ้นออกมาตามรูแหลกเละยังกระดินวิทยาศาสตร์ ลักษณะแบบนี้ อาบน้ำร้อนใช่ไหมเนี่ย ไอ้น้ำมันถึงได้ลอยไปเกาะบนเพดานเป็นหยดน้ำแบบนี้ ว่าแต่ทำไมเพดานมันดูเตี้ยๆจัง ไปดูการทำนาฬิกาทรายสุดเจ๋ง จากขวดแก้ว น้ำ และเม็ดโฟมกันครับ เดี๋ยวนะ แต่มันไม่มีทรายเลยนี่หว่า แล้วจะเรียกว่านาฬิกาทรายได้เยี่ยงไร วาดรูปสี่เหลี่ยมล้อมจุดทุกจุด โดยที่ไม่ยกปากกา และไม่ให้เส้นมันทับซ้อนกัน แต่เส้นที่ลากสามารถตัดกันได้ ว้าว ไปชมส่วนหนึ่งของโรงงานผลิตเค้กไข่กันครับ เอ้า โผล่มาอีกทีกลายเป็นแป้งเตรียมเข้าเตาอบและ ให้ตายเถอะ น่ากินมาก กล่องกระดาษใส่เค้กดูน่ารักเวอร์ เป็นโรงงานผลิตพวกเก้าอี้ออฟฟิศอะไรประมาณนี้นะครับ ขั้นตอนที่กำลังทำอยู่นี้เป็นการเอาขาเก้าอี้ มาขัดมาเจียลบคม ใช่ไหม โอ้ ซาร่า นี่มันทำมาจากแผ่นหินใช่ไหม ไม่ใช่พลาสติกใช่ไหม อันนี้คือซ้อมปูพื้นก่อนใช่ไหม ก่อนที่จะไปปูพื้นจริง สุดปังปังปรังปังปี้ เคี้ยวเปลือกไข่ เหรอ เอามาเคี้ยวน่ะเข้าใจ แต่หนวดเนี่ยมันดึงดูดสายตาผมสุดๆเลย มันขัดใจอ่ะ ยางรถเส้นเบ้อเร่อถูกผ่าออกเป็น 3-4 ส่วน ได้อย่างง่ายดาย เช็ดลู่ ของเล่นชิ้นนี้มันมีอะไรให้เล่นเยอะเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นปุ่มปล่อยรถ ตัวหมุนเปลี่ยนทิศทางรถ ตัวหมุนเพื่อยกรถขึ้นไป แค่ดูยังสนุกเลย อย่างเท่อะไอ้ยะ มีปุ่มยิงแมงกะไซน้อยด้วย สลับกันใส่สลับกันยิง หรรษาเสียจริง แถมตัวรถคันใหญ่มีลานวิ่งได้ด้วย ปืนฉีดน้ำรูปสิงสาราสัตว์ต่างๆ ดีไซน์น่ารักตะมุตะมิจัง แต่ไม่น่าเหมาะเอามาฉีดน้ำเล่นสงกรานต์ มันไม่สะใจ
เฮ้พวก ก่อนจากกันไป อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปหน้าด้วยล่ะ แล้วเจอกัน